ประเทศไทยกำลังจะได้วัคซีนไฟเซอร์กันแล้วนะคะ โดยมาจากการบริจาคของรัฐบาลสหรัฐจำนวน 1.5 ล้านโดสค่ะ แต่คำถามที่ตามมาก็คือใครจะเป็นคนได้วัคซีนนี้บ้าง บุคลากรด่านหน้าจะได้จริงๆไหม แล้วประชาชนคนเดินดินแบบเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ด้วยหรือเปล่า วันนี้รายการ Why It Matters Now จะมาเล่าถึงแผนการจัดสรรวัคซีน แล้วก็รวมทุกกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไฟเซอร์ให้คุณฟังกันค่ะ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สำหรับแผนการจัดสรรวัคซีนนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย สถานทูตสหรัฐบอกว่าจะบริจาควัคซีนให้กับไทยจำนวน 1.5 ล้านโดสค่ะ แต่ว่าแผนรวมๆเนี่ยคือรัฐบาลสหรัฐตั้งใจที่จะบริจาควัคซีนทั้งหมด 80 ล้านโดสให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีความจำเป็นต้องใช้วัคซีนค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้ววัคซีนเนี่ยจะมาถึงไทยเมื่อไหร่ ต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะได้ยินกระแสว่ามันจะมาถึงไทยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม แต่ว่าก็มีอีกกระแสหนึ่งที่บอกว่าอาจจะไม่ใช่ 29 เป๊ะๆนะ อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าวัคซีนเนี่ยจะออกจากสหรัฐในวันที่ 29 กรกฎาคม และจะมาถึงไทยในวันถัดไป นั่นก็เท่ากับว่าวัคซีนเนี่ยจะมาถึงไทยในวันที่ 30 กรกฎาคมนั่นเองค่ะตามรายงานเนี่ยคือมีการตรวจสอบมาแล้วค่ะจากที่สหรัฐอเมริกา ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงไทยก็จะมีการตรวจสอบเอกสารนิดหน่อยแล้วก็จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะ โดยจะเริ่มต้นฉีดในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ คำถามต่อมาก็คือแล้ววัคซีน 1.5 ล้านโดสเนี่ยใครจะเป็นคนได้บ้าง ก็มีกระแสจับตามองกันไปที่บุคลากรด่านหน้าค่ะว่าจะได้วัคซีนกันหรือเปล่า ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็มีออกมาบอกว่าจะได้ไปทั้งหมด 200,000 โดส เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือเนี่ยหายไปไหนสักพักนึงก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ 200,000 โดส แต่เป็น 700,000 โดส แต่อีกสักพักนึงก็มีกระแสจากทางกรมควบคุมโรคเนี่ยที่ออกมาบอกว่า จะได้วัคซีนไปมากกว่า 500,000 โดสแน่นอนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ต้องจับตามองเพราะว่าบุคลากรด่านหน้าทั้งหลายเนี่ยเขาติดเชื้อกันไปมากกว่า 1,000 คนในรอบเดือนที่ผ่านมา และการติดเชื้อของบุคลากรด่านหน้าเนี่ยมันก็ส่งผลต่อระบบสาธารณสุขอย่างมากเลยค่ะ เรามาดูแผนการกระจายวัคซีนกันนะคะ โดยข้อมูลล่าสุดจากรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแบ่งการกระจายวัคซีนออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันค่ะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยจะให้กับบุคลากรที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดค่ะจำนวน 700,000 โดส โดยมีเงื่อนไขว่าต้องไม่เคยรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 3 มาก่อนค่ะ กลุ่มที่2เนี่ยก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ได้แก่ผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ โดยกลุ่มนี้เนี่ยจะได้วัคซีนไปทั้งหมด 645,000 โดสค่ะ กลุ่มที่3เนี่ยก็คือกลุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยค่ะ โดยเงื่อนไขเนี่ยจะเหมือนกับกลุ่มที่2 แต่ว่าจะเพิ่มเรื่องของคนที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศและต้องรับวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ เช่น นักการทูต นักศึกษา โดยกลุ่มนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมด 150,000 โดสค่ะ กลุ่มที่ 4 ค่ะสำหรับทำการศึกษาวิจัยจำนวน 5,000 โดส และสุดท้ายค่ะสำรองไว้เพื่อตอบโต้เชื้อกลายพันธุ์จำนวน 40,000 โดสค่ะ และแผนทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะจะถูกดูแลโดยคณะทำงานบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์ค่ะโดยมีนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานค่ะแล้วก็มีผู้แทนจากกระทรวงต่างๆเนี่ยมาคอยช่วยกันดูแลเรื่องของการจัดสรรวัคซีนการกระจายวัคซีนแล้วก็คอยติดตามผลค่ะว่าวัคซีนเนี่ยจะไปยังไงบ้างที่เราจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยดูแลวัคซีนส่วนนี้ให้กับเราแล้วเราก็จะได้รู้ว่าถ้าวัคซีนมันไม่เป็นไปตามแผนกระจายตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปจับตามองที่ใครค่ะ แล้วบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะได้วัคซีนตามที่วางแผนจัดสรรกันไว้จริงหรือเปล่านะคะตรงนี้เราก็ขอพามาดูถึงข้อกังวลที่เกิดขึ้นซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินกระแสถึงเรื่องที่ว่าบุคลากรทั้งหลายเขาถูกกดดันให้ต้องฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม3เนี่ยเป็น booster dose ไปก่อนที่วัคซีนไฟเซอร์จะมาถึงหรือว่าอาจจะได้ยินถึงเรื่องของที่ว่า มีการขายวัคซีนไฟเซอร์ในราคา 1,500 บาทต่อเข็มซึ่งก็เป็นการขายกันในกลุ่มคนวงในค่ะแล้วก็อีกกระแสหนึ่งที่เราได้ยินกันก็คือเรื่องของริมน้ำที่มีคณะอาจารย์ท่านหนึ่งที่ออกมาพูดว่าตัวเองเนี่ยยินดีที่จะรับวัคซีนไฟเซอร์เป็นการทดลองไปก่อนซึ่งก็ถูกวิจารณ์ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้คนเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าค่ะอีกกระแสหนึ่งที่ใหญ่มากๆค่ะก็คือเรื่องของกลุ่มคนที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้าแต่ว่าได้วัคซีนไปก่อนนั่นก็คือกลุ่มทหารค่ะซึ่งถ้าเราจำกันได้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันจะมีภาพที่คนแชร์กันเยอะๆคือภาพทหารกลุ่มหนึ่งบินไปอเมริกาค่ะซึ่งคนก็ตั้งคำถามว่าอันนี้เนี่ยเอาเงินภาษีประชาชนไปเพื่อฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่าแต่ว่าตอนหลังเขาออกมาชี้แจงค่ะว่าไม่ใช่อันนี้คือไปเพื่อฝึกโดดร่มต่างหาก อีกกระแสหนึ่งค่ะก็คือกระแสขอซีโนแวคให้กองทัพค่ะซึ่งกระแสนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มีเอกสารของทหารเนี่ยขอวัคซีนโมเดอร์นาจากทางสภากาชาดให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะซึ่ง ตอนหลังเนี่ยทางกองทัพก็ออกมาชี้แจงค่ะว่าเอกสารนี้เป็นของจริงแต่ว่าเป็นการกระทำโดยพลการแล้วก็ได้ยกเลิกหนังสือนี้ไปแล้วแต่ประชาชนก็ตั้งคำถามกันค่ะว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลคอยแต่สั่งวัคซีนซีโนแวคมาตลอดเลยทั้งที่ประชาชนเนี่ยอยากได้วัคซีน mRNA แต่พอมาตอนนี้ทางทหารเนี่ยจะมาขอวัคซีน mRNA แล้วซีโนแวคที่สั่งมาเยอะๆเนี่ยประชาชนจะเป็นคนที่ได้ฉีดซีโนแวคนี้หรือเปล่าค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สะท้อนถึงความไม่โปร่งใสในการจัดสรรวัคซีนซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยคอยตั้งคำถามกันขึ้นมาค่ะว่าแล้วจะเก็บวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยไว้ให้ใครกันแน่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็เลยทำให้กลุ่มบุคลากรเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็เกิดเป็นแคมเปญจับตาไฟเซอร์เพื่อดูว่าไฟเซอร์ที่เราจะได้รับจากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะมาถึงกลุ่มบุคลากรจริงๆไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อสงสัยกันมาตลอดค่ะทั้งเรื่องที่ว่าทางกระทรวงเนี่ยไม่เคยเปิดเผยเลยว่า มีบุคลากรที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 3 ไปแล้วเท่าไหร่ มีคนที่รอวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็ม 3 เท่าไหร่ แล้วมีคนที่ตั้งใจจะฉีดไฟเซอร์เนี่ยเป็นเข็มแรกเลยอีกเท่าไหร่ พอข้อมูลตรงนี้มันไม่เปิดเผยเนี่ยก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเคลือบแคลงใจแล้วก็ตั้งคำถามกันขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีกระแสที่ไปเรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆ คอยตรวจสอบทั้งสถานทูตอเมริกา แล้วก็มีข้อเรียกร้องค่ะถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อนั่นเองค่ะ ข้อ 1 คือขอให้วัคซีน mRNA เนี่ยเป็นวัคซีนหลักให้กับประชาชนคนไทยทุกคน ข้อ 2 คือให้เปิดเผยข้อมูลเรื่องที่ว่ามีคนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 3 ไปแล้วเท่าไหร่ มีคนตั้งใจจะรอวัคซีนไฟเซอร์อีกเท่าไหร่ ข้อ 3 ค่ะ คือเปิดเผยข้อมูลการกระจายวัคซีนให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงอย่างง่ายค่ะ และข้อ 4 ค่ะ คือกำหนดบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบในกรณีที่การจัดสรรวัคซีนเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ หรือว่ามีการทุจริตวัคซีนค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะ ที่ไทยจะได้รับบริจาควัคซีนนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐเขาก็ออกมาประกาศอีกค่ะว่าไทยเนี่ยจะได้รับวัคซีนจากสหรัฐทั้งหมด 2.5 ล้านโดสค่ะ และ ก็มีจากทางรัฐบาลอังกฤษเองเหมือนกันค่ะ ที่ออกมาประกาศว่าจะมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับไทยอีกกว่า 400,000 โดส โดยจะจัดส่งภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะคะ หรือก็คือช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ และที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยได้วัคซีนแอสตราเซเนกามาแล้วเหมือนกันค่ะ จากรัฐบาลญี่ปุ่น แต่ว่าของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ค่ะ โดยเงื่อนไขหลักๆเนี่ยก็คือห้ามนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ทางการทหาร แล้วก็ถ้าจะส่งมอบต่อให้ใครเนี่ยจะต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็แจ้งล่วงหน้าให้กับรัฐบาลญี่ปุ่นทราบก่อนค่ะ ต้องมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวัคซีน mRNA ที่เรากำลังจะได้มานี้เนี่ยมาจากการบริจาคของรัฐบาลสหรัฐค่ะ เพราะว่าไทยเนี่ยยังดีลเข้ามาไม่ได้ และการบริหารจัดการวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับประชาชนอย่างเราๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลถึงบุคลากรด่านหน้าด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องฝากไปถึงรัฐบาลค่ะว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใส และนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาให้ประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยชนะตามที่คุณบอกจริงๆสักทีหนึ่งค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นสำหรับวันนี้นะคะ ติดตามชมรายการ Why It Matters Now ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ The Matter เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ